ดูสิ ดูสิคะว่ามันจะซ่อมนานแค่ไหน <laughs> ชอบในการซ่อม เสียงรถติลูก โอ้ ตกใจเสียงรถใช่ไหม ครับครับ ไปไหน อ่า ไปก่อนเลย ไปก่อน จะไปไหน ไปไหนล่ะ ฮะ ไปไหน อ่ะ ไปไปไป กินนมให้หมดก่อนไหมครับ ไม่กิน อย่าไปเล่นน้ำบ้าน ไปไหนครับ หื tang tang จะไปไหน โอ้ รถเขาจะไปไหนกัน หืม บ๊ายบายดู บ๊ายบายก่อน โอ้ หลายคันเลยครับ เกิบอยู่สายลูกเกิบ หืม ไปเอาเกิบก่อนเร็ว ไปเอาเกิบก่อน